ฮัลโหล สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนนะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราไปดู Reflection Week สิบ กันเลยครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปดูกันเลยครับ ประเด็นที่หนึ่ง ความรู้สึกจากที่ได้ทำกิจกรรม
ก็รู้สึกว้าวมากนะครับ จากกิจกรรมที่คุณครูทุกท่านได้จัดร่วมสนุก แล้วก็มีความดึงดูดและน่าสนใจมากนะครับ ด้วยคุณครูนะครับมีการแต่งกายมาในชุดของงานวัดนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ และมีการถอดบทเรียนจากกิจกรรมที่ได้ทำด้วยนะครับ ครอบคลุมทุกเนื้อหาที่ได้เรียนรู้เลยนะครับ การจัดการอารมณ์และก็การใช้กลวิธีในการสื่อสาร และก็การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการอยู่ในสังคมนะครับ เป็นต้นครับ โดยรวมแล้วคือดีมากเลยครับ คุณครูทุกคนได้มีความตั้งใจในการจัดกิจกรรมให้พวกเรา
ประเด็นที่สอง เราได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
กิจกรรมแรกเลยก็คือเป็นการเช็คชื่ออย่างไรให้โลกจำ โดยนักเรียนถ่ายรูปตัวเองกับสิ่งของที่มีสีตรงกับวันเกิด แล้วก็บอกความพร้อมระดับใดในการเรียนรู้ในวันนี้
กิจกรรมที่สองนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า listening to music นะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับฟังเพลงนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ หลับตาฟังเพลง ผ่อนคลาย แล้วบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังเพลงนะครับ มาถึงกิจกรรมที่สามนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า ผูกปม ผูกใจ ผูกแบบไหนถึงจะได้ใจเธอนะครับ โดยครูนะครับจะให้เชือกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ผูกปมนะครับให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ปมด้วยนะครับ ให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งนาทีนะครับ ซึ่งผมนะครับไม่คาดคิดด้วยครับว่าจะต้องมีการแก้ปมด้วยนะครับ ในตอนแรกครับ หลังจากนั้นนะครับ ครูนะครับก็จะให้บอกความรู้สึกนะครับ ขณะที่ผูกปมแล้วก็แก้ปมด้วยนะครับ กิจกรรมที่สี่นะครับ จะเป็นการฟังคลิปนะครับ เกี่ยวกับการใคร่ครวญและการจัดการอารมณ์และความเครียดนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ดีมากนะครับ ฟังแล้วสามารถที่จะเพิ่มในการจัดการอารมณ์ของเราได้ด้วย
หรือว่าคุณมีแหล่งที่มาของรายได้น้อยเกินไปหรือเปล่า และเมื่อคุณรู้ต้นเหตุนี้ คุณลองดูว่าทำยังไงให้ฉันใช้เงินลดลงหรือว่าทำยังไง
มาถึงกิจกรรมที่ห้านะครับ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าดูแลเหมียวหน่อยจิ ซึ่งภายในกิจกรรมนะครับ ครูจะให้เรานะครับวาดรูปแมวนะครับ เปรียบเสมือนตัวเราตามความรู้สึกของเราในปัจจุบันนะครับ แล้วอยากจะบอกให้น้องแมวทำอะไร และผลที่ได้รับจากที่ทำนะครับ และในอนาคตนะครับ เราจะเปลี่ยนน้องแมวนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ สามารถที่จะทำให้เรานะครับ ฝึกการจัดการอารมณ์ของเราด้วยนะครับ กิจกรรมที่หกนะครับ จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับการใคร่ครวญและการจัดการปัญหาภาวะวิกฤต
กับอารมณ์ ความโกรธ ความโศกเศร้า สิ่งที่ส่งผลทางลบทางร่างกายและจิตใจได้อย่างเหมาะสมค่ะ
มาถึงกิจกรรมที่เจ็ดนะครับ จะเป็นกิจกรรม Master Chef เชฟกระเพาะนะครับ ซึ่งครูนะครับมีการเล่นเกมก่อนนะครับ เพื่อสุ่มวัตถุดิบของเราว่าได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีการสุ่มนะครับจากภายในกลุ่มนะครับ ว่าได้วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็มาคิดว่าจะทำเมนูอะไร แล้วก็ตั้งชื่อว่าเมนูนั้นเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไร
เป็นสิ่งที่ขมมาก ซึ่งเราโชคดีที่มีวัตถุดิบที่เป็นน้ำโค้กซึ่งมันหวานและก็ซ่า แล้วก็เลยนำมะระมาเชื่อมกับโค้กนั่นเองค่ะ มะระเชื่อมโค้กแล้วอะไรเชื่อมใจเธอได้บ้างคะ
เมนูของคาวนะคะ ชื่อว่าเมนูยำแหลมล่วงเออก็จะลงวัตถุดิบ
การเอาไปทำให้หวานนะคะ เราให้ขมไปเลยนะคะให้ขมไปเลย ซึ่งเราจะกินกับซอสมะนาวนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าขมๆเปรี้ยวๆอร่อยค่ะเปรี้ยว ประมาณนั้นค่ะ
กิจกรรมที่แปดนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าภาพไหนใช่เลยนะครับ โดยครูนะครับจะให้เราเลือกรูปภาพจากอัลบั้มหรือว่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ จะเป็นรูปที่ชอบที่สุดนะครับ แล้วก็เขียนเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกรูปนี้นะครับ ว่าชอบตรงไหน ถัดไปนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ เก้า นะครับ จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับ Critical Thinking and Problem Solving นะครับ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ เนื้อหาว่ามันคืออะไรแล้วก็มีลักษณะอย่างไรเกี่ยวกับ Critical Thinking and Problem Solving เนี่ยครับ กิจกรรมที่ สิบ นะครับ กิจกรรมห้องเรียนครูครูเลตันปะทะซอมบี้นะครับ โดยครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับ รับบทเป็นเลตันนะครับ โดยจะต้องทำ ภารกิจนะครับที่กำหนดให้นะครับ โดยภารกิจแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เลตันนะครับ จะต้องมีการพก อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เพื่อ เอาตัวรอดจากซอมบี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเป็น กิจภารกิจที่สองนะครับก็คือ ตัดสินใจช่วย คนไหนนะครับ ระหว่าง คนแก่ เด็กนะครับ ก็มาถึงกิจกรรมที่ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการขจัดความขัดแย้งในการทำงานเป็นทีมของเรานะครับ
ทำงานร่วมกันจนไปถึง ดูเย็นชาต่อกันครับผม
กิจกรรมที่ สิบสอง นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิจกรรมวาดไวนะครับ โดยครูนะครับจะให้เราแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงห้า คนนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ วาดรูปร่วมกันวาดรูปนะครับผ่านเชือกนะครับ ซึ่งภายในกิจกรรมนะครับเป็นการฝึกทักษะในเรื่องของความคิด สร้างสรรค์ และก็การมีความสัมพันธ์ที่ดีภายในกลุ่มนะครับ แล้วก็การขจัดความขัดแย้งของเรานะครับ ในการทำงานเป็นทีมของเราด้วย ซึ่งครูนะครับก็จะให้โจทย์นะครับให้เราได้ทำก็คือเช่นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นต้น กิจกรรมที่ สิบสาม นะครับ จะเป็นการฟังคลิปนะครับเกี่ยวกับการเลือกใช้กลวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมนะครับ โดยพี่จีน่าของเราเองนะครับ
จะมาแชร์กับทุกคนว่าบางครั้งเวลาเราไปสื่อสารกับใครอ่ะมันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยแต่มันอาจจะไปทำลายความรู้สึก
กิจกรรมที่ สิบสี่ นะครับ มีชื่อว่ากิจกรรมเปลี่ยนเถอะนะวิขอร้อง โดยภายในกิจกรรมนะครับ ครูก็จะให้เราจับคู่กันสองคนนะครับ แล้วก็เลือกสถานการณ์ที่กำหนดให้นะครับ ครูได้กำหนดสถานการณ์มา สิบ สถานการณ์ด้วยกันนะครับเรานะครับเลือกสถานการณ์หนึ่งแล้วก็มาจำลองเหตุการณ์
เป็นเชิงบวกนะครับ
โดยใช้กลวิธีการสื่อสารทางบวกและทางลบนะครับ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่กลุ่มเธออะ
สุดท้ายนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ สิบห้า ด้วยกันนะครับ Reflection หลัง เรียนรู้นะครับ บอกความรู้สึกนะครับ และสิ่งที่ได้รับจากการเรียนรู้ในวันนี้ครับ มาถึงประเด็นที่ สาม แนวคิด และคอนเซปต์ที่ได้เรียนรู้
โดยผมสรุปออกเป็น ห้า ข้อด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยคือได้ฝึกทักษะในการจัดการอารมณ์และความเครียดในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ในการจัดการกับวิปัญหาและก็วิกฤตที่จะเกิดขึ้นนะครับ สองนะครับ ได้ฝึกทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการอยู่ในสังคมและการทำงานในอนาคตของเรานะครับ โดยจะต้องห่างไกลจาก ความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สามนะครับ ได้ฝึกทักษะในการคิดอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็สี่นะครับ ได้ฝึกทักษะในการคิดวิเคราะห์เห็น ถึงคุณค่าความสำคัญในการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็ห้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ฝึกทักษะในการสื่อสารนะครับ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยการใช้กลวิธีที่จะสื่อสารที่เหมาะสมนะครับ
ประเด็นที่สี่ ประยุกต์ใช้แนวคิดในชีวิตประจำวันและ อนาคต
ซึ่งแน่นอนนะครับ จากที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ เกี่ยวกับทักษะที่ได้รับจากกิจกรรมโดยรวมไปแล้วในประเด็นที่สามนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำทักษะเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ และการทำงานในอนาคตของเรานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในชีวิตอนาคตของผมนะครับในอาชีพครูนะครับที่จะต้องใช้ทักษะเหล่านี้ แม้กระทั่ง การสอนและการจัดกิจกรรมในห้องเรียนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการใช้ทักษะเหล่านี้นะครับ รวมไปถึงนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมอาชีพของผมนะครับ นั่นก็คืออาชีพครูนั่นเองครับ
มาถึงประเด็นที่ห้า กิจกรรมที่ผมชอบ มากที่สุด
กิจกรรมที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมห้องเรียนครูครูเลตันปะทะซอมบี้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยครับ สามารถเรียนรู้ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณในการแก้ปัญหาจากเหตุการณ์จำลองนะครับ ตามภารกิจต่างๆของเรานะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยครับ เปรียบเสมือนเราได้เป็นเลตันแล้วก็มาเจอซอมบี้นะครับ ซึ่ง ต้องผ่านภารกิจล่าเราจะต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการดำรงชีวิตของเรานะครับ ที่จะส่งผลต่อตัวเราเองและก็คนรอบข้างอีกด้วยครับ
ประเด็นที่หก กิจกรรมที่ไม่ชอบหรือชอบน้อยที่สุด
สำหรับตัวผมนะครับ ซึ่งไม่มีกิจกรรมไหนเลยครับที่ผมไม่ชอบหรือว่าชอบน้อยที่สุดนะครับ ผมชอบทุกกิจกรรมเลยครับที่ได้ทำนะครับ ได้ฝึกทักษะต่างๆ และได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากที่ได้ทำกิจกรรมครับ
มาถึงประเด็นสุดท้าย ปัญหาและอุปสรรคที่ได้เรียนรู้
ปัญหาที่พบในการทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งมีน้อยมากนะครับ เท่าที่ผมเห็นคือกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิจกรรมวาดไว้นะครับ ซึ่งภายในกิจกรรมนะครับที่จะต้องมีการใช้สีน้ำนะครับ ตอนเริ่มกิจกรรมนะครับ เห็นถึงปัญหาคือสีน้ำเลอะบนพื้นนะครับ แต่หลังจาก การแก้ปัญหาได้ดีมากนะครับ และมีการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องได้อย่างราบรื่นมากเลยครับ
ก็จบลงแล้วสำหรับ Reflection Week สิบ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ